กระบวนการที่มันเกิด ภาพบนเครื่องพิมพ์ได้ยังไงนะครับ ที่เปิดภาพบนเครื่องพิมพ์ได้ยังไง นั้นขั้นตอนขั้นตอนที่เกิดภาพนะครับ ในเครื่อง พิมพ์แบบ Electrophotography เนี่ยมันก็จะมีประมาณ หกเจ็ดขั้นตอนอันนี้ในแต่ละแต่แต่ละหนังสือนะครับ แต่ละหนังสือแต่ละ การสอนเนี่ยบางทีเขานับ เขานับขั้นตอนพวกนี้ ไม่เหมือนกันบางอันเขาก็ไปรวมบางอันเขาก็แยกครับเพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่เราไป ค้นคว้าจากหนังสืออื่นไม่ไม่ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ย ไม่ต้องไปนั่งท่องมันมีหกขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนแปดขั้นตอนอะไรไม่ไม่ต้องไปนั่งดูแบบนั้นนะครับให้เข้าใจ ความ วิธีการเกิดภาพของมันว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับ หลักมาแรกๆตัวตัวแรกคือเป็น charging ก็คือการชาร์จประจุไฟฟ้าให้เกิดประจุไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบก่อนนะครับเสร็จแล้วอันที่ ต่อมาก็เป็น exposure ก็คือ จะมีแสงมาทำตัวที่บอกที่ผมบอกว่า ตัว photoconductor มันมันทำทำทำปฏิกิริยากับตัวแสงนะครับทำให้ มันดูดดึงขั้วไฟฟ้านะครับเนี่ยอันนี้ในในรูปนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ประจุไฟฟ้าจะเป็นขั้วบวก ก็จะดึงดึงดึงประจุไฟฟ้าลงมานะครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สามเป็น develop นะครับตัวตัว develop เนี่ยก็คือตัวสร้างภาพนะครับทำให้เกิดภาพดังนั้นมันก็จะดึง ประจุ บวกเข้ามาที่ในเมื่อตรงนี้มีประจุบวก มันก็จะ ดึงประจุลบนะครับประจุบวกด้วยกันไม่ดึงนะครับ เสร็จแล้วตัว develop roller เนี่ยก็คือ ทำให้มันติดนะครับ เมื่อมันมันมันติดมาแล้วเนี่ย วิ่งผ่านมาตัวนี้เป็นตัว transfer คือจากตัว photo conductor ถ่ายลงมาบนกระดาษ นะครับสี่คือ transfer ก็คือถ่ายทอดส่งผ่านส่งต่อ นะครับ เมื่อเมื่อตรงนี้กระดาษวิ่งเข้ามา เสร็จแล้ว ตัว fuser ก็คือตัว บีบอัดกดนะครับทำให้มันทำให้มันเกิดภาพแล้วกดแน่นติดกับ ติดกับตัวกระดาษ คงทนนะครับ กระดาษก็จะออกไปส่วนส่วนรับ ส่วนตัว photoconductor เนี่ย ก็จะถูกทำความสะอาด ครับถูกลบประจุทิ้งไป เพื่ออะไรครับ เพื่อไปวนสร้างภาพใหม่ขึ้นมาอีก พอตรงนี้ cleaning นะแล้วก็ ลบประจุเดิมที่ติดอยู่ตรงนี้ ออกไปให้หมด พอพอหมดไป photoconductor ก็วิ่งกลับไปไปสู่จุดแรกที่มันชาร์จประจุเข้าไปใหม่ นะครับ ที่มันชาร์จประจุเข้าไปใหม่ทีอันนี้ก็คือเป็นวนรอบวน loop ซึ่งซึ่งเมื่อวานที่เราเห็นว่า drum มันวิ่งวนไปสามสี่รอบ นั่นคือการ charge exposure develop transfer fusing cleaning นะด้วยเวลาอันเร็วนะครับ ด้วยเวลาอันเร็วมาก อ่ะอันนี้ ทีนี้เราจะลองจากจากกระบวนการทั้งหมดครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงมันแต่ละขั้นตอนว่า ขั้นตอนที่จะเกิดภาพเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ ขั้นตอนการจ่ายประจุไฟฟ้าหรือ charging นะครับ ตรงเนี้ย ก็คือการที่จ่ายประจุนะครับ ตัวตัว ตัว photoconductor ตัวนี้นะครับชาร์จ เอ่อทีนี้แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะชาร์จบวกหรือชาร์จลบ อันนี้อันนี้แล้วแต่ครับเพราะว่าขั้วไฟฟ้ามีสองขั้วถูกไหมครับบวกกับลบ นะครับเมื่อบวกกับลบ เราเราเรายิงที่ photoconductor สร้างชาร์จ ขั้วไหนลงไปนะครับตัวดำ image มันก็จะทำอีกอีกขั้วหนึ่งนะต่อตรงข้ามโดยผ่านในตัวกระจก โอเค leave image buffer นะครับ ก็คือตัว ตัวตัวไฟล์งานจะถูกส่งเข้าไปที่เลเซอร์นะครับแล้วสะท้อนไปที่กระจก เพื่อว่าเพื่อว่าให้ไอ้ประจุไฟฟ้าที่ชาร์จไปเนี่ยมันจะดึง ดึงอีกขั้วหนึ่งเช่น สมมติใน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 ตัวอย่างเนี่ยรูปเป็นขั้วบวก มันก็จะดึงขั้วลบมานะครับ ประจุไฟฟ้ามีสองตัว นึกนึกถึงถ่านไฟฉายออกไหมครับรู้จักนะ มันจะมีสองขั้วถูกไหมขั้วบวกกับขั้วลบ นะทางด้านหัวเป็นบวกทางด้าน ก้นมันเป็นลบ อันนั้นทำนองเดียวกันเพราะนั้นเวลาที่เราต่อฐานเนี่ย ขั้วบวกเราจะไปต่อกับขั้วลบ นะครับ เพราะถ้าถ้าขั้วเดียวกันมันมันเป็นไงครับ มันไม่จับกัน มันไม่ดูดกันเคยเล่นเคยเล่น แม่เหล็กไหม แม่เหล็กที่มัน พอเวลาที่มันถ้ามันขั้วเดียวกันมันมันจะเหมือนผลักมันไม่มันไม่ตูดกันไม่ดูดกันนะครับแต่ถ้าคนละขั้วกันเนี่ยมันจะดูดกัน นะครับ ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คือคนละขั้นตอนที่ จ่ายประจุไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยประจุไฟฟ้าก็ทำการ ไปจับที่ผิวหน้าของหน่วยนั้นในบริเวณเท่ากัน พอไปขั้นตอนที่เป็น developer มันก็จะไปดึงอีกขั้วหนึ่งมานะครับแต่ก่อนที่จะไปขั้วนั้นก็คือไปที่ exposure แสงก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือจ่ายประจุไฟฟ้าเข้าไปนะครับที่ photoconductor เพื่อให้เกิดเพื่อให้ตัวประจุไฟฟ้าเนี่ยไปจับที่ตัวผิวของ photoconductor นะครับ เสร็จแล้วก็ฉายแสงหลัก นะครับฉายแสงหลักเพื่อให้ฮะเพื่อให้ประจุไฟฟ้าเนี่ย ทำเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า photoconductor เนี่ยเมื่อเมื่อโดนแสงเนี่ยมันจะนำไฟฟ้าได้มากหรือน้อยครับช่วงแรกที่อยู่ในที่มืดไม่มีแสงนะครับมันจะนำไฟฟ้าน้อย เมื่อเราฉายแสงเข้าไปที่ photoconductor นะครับมันก็จะนำไฟฟ้ามาก ย้อนให้ดูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ photoconductor จะ นำไฟฟ้าเมื่อเมื่อเมื่อไม่มีแสงเนี่ยจะนำไฟฟ้าน้อย เมื่อมีแสงจะนำไฟฟ้ามากมันก็จะไปสามารถดึง ขั้วตรงข้ามอีกขั้วหนึ่งเข้ามาได้นะครับ เสร็จแล้วพอ พอที่ฉายแสงหลักเนี่ยมันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าซึ่งเราเรียกว่า electrostatic latent image นะครับคือเป็นภาพแฝงเป็นเงารางๆ image คือเหมือนเงารางๆ เวลาที่เรา เ, เกิดภาพเนี่ยมันยังมันมันจะยังไม่ชัดมันจะเกิดเป็นเงาลางๆก่อนนะครับนี่คือกระบวนการฉายแสง exposure เพื่อ เพื่อให้ เกิดภาพลางๆ เนื่องจาก photo ตัว ประจุขั้วหนึ่งที่เราชาร์จเข้าไปที่ดำ photoconductor นะครับ ทีนี้ ลำดับต่อมาก็จะเป็นการสร้างภาพนะเป็น developing นะครับเมื่อ ขั้นตอนที่ประจุไฟฟ้าที่เรามองที่เราเรียกว่าว่า image นะครับ ตัวเนี้ยที่เราเรียกว่า electrostatic latent image คือภาพเกิดเป็นภาพแต่เป็นภาพ รางๆนะครับไม่ไม่ถึงขั้นมองไม่เห็นเลยแต่มันเป็นรางๆไม่ชัด นะครับ ตัวตัวโทนเนอร์ที่ เราสร้างมาก็คืออีกประจุหนึ่งนะก็จะมีประจุไปบันทึกภาพ ซึ่งเป็นขั้วไฟฟ้าตรงข้ามอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้า เรา จ่ายชาร์จเข้าไปเป็นขั้วบวก นะครับมันก็จะดึงขั้วลบเข้าไป ถ้าเราจ่าย เครื่องยี่ห้อนั้นๆจ่ายขั้วลบมันก็จะไปดึงขั้วบวกแต่ส่วนใหญ่ก็จะดึง ที่เป็นขั้วบวกนะครับ นั้น ตรงเนี้ยมันก็จะไปทำให้ตัว ประจุไฟฟ้าตรงกันข้ามเนี่ยบันทึกภาพซึ่งดึงมาเกาะบริเวณที่เรา ให้ให้ทาง photoconductor เนี่ยเกิดภาพ นะซึ่งจะเป็นภาพที่มองเห็นแล้วนะครับตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปเมื่อ จาก photoconductor เนี่ยมันมันติดภาพแล้วถูกไหมครับมันเกิดภาพตรงนี้แล้ว นะก็จะต้องก็จะ transferring ก็คือถ่ายทอด ไปบนวัสดุพิมพ์นั่นหมายถึงว่าก็ถ่ายทอดตัวภาพที่ลงไปบนบนไปบนกระดาษที่เราเห็นว่ากระดาษวิ่งจากสีขาวพอวิ่งผ่านเข้าไปตัวดำมันก็จะติดภาพ นะครับ แต่ว่า พอติดภาพแล้วเนี่ย จังหวะที่ ที่ transfer roller ผ่านไปเนี่ยนะครับถ้าเรานับขั้นตอนเนี่ยมันจะมีขั้นตอนหนึ่งก็คือว่า ทำยัง แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะสร้างไม่ให้ทำไงไม่ให้ประจุไฟฟ้าเนี่ยหลุดออกมาได้นั้น การที่มันจะแยกตัวระหว่าง ดำตัวนี้นะครับ ที่มันหมุนไป หมุนไปนะครับแล้วกระดาษวิ่งผ่านทำ ไอตัว separate ก็คือตอนตอนที่มันแยกกันระหว่าง ดำตัวนี้กับตัวผิวกระดาษเนี่ยนะครับ ตัวตัว ตัวหมึกที่ถ่ายโอนเนี่ยต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับประจุไฟฟ้ามันมันจะต้องดึงโทนเนอร์เอาไว้นะครับ เวลาที่เราไปถ่ายเอกสารนึกถึงบางครั้งทำไมเราถ่ายแล้วมันไม่ติด มันหลุดลอกบ้างมันไม่ชัดบ้าง นั่นนั่นคือเรื่องของคุณภาพ ของตัว ประจุ แล้วก็โทนเนอร์ แล้วก็ความเร็วของเครื่อง ที่มันหมุนไปตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ ยี่ เช่นจะบอกว่ายี่ห้อแพงหมึกดี เครื่องรุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนู้นเนี่ยอันนี้คือความต่างที่มีส่วนส่งผลต่อราคาเพราะคุณภาพของมันในในในขั้นตอนการแยกตัวนี่แหละนะครับ พอต่อมาเป็น fusing ก็คือเป็นการผนึกภาพ ก็คือกดให้มันให้มันแน่นนั่นเองนะครับ วิ่งผ่านตัวเหมือนตัวรีดนะตัวรีดให้มันยึดติดกับนั้นให้แน่นแล้วก็คงทนนานเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเวลา คุณภาพของเครื่องพิมพ์เนี่ยแต่ละเทคโนโลยีเนี่ย ตัว fusing เนี่ยก็จะ จะจะเป็นตัวที่บอกว่ามูลค่า ค่าเครื่องค่าเทคโนโลยีอะไรมันจะแพงไม่แพง นะครับว่าตัวนี้ประมาณเอ่อผมเคยใช้อยู่นะครับ fusing ลูกหนึ่งเนี่ย ราคาประมาณ หมื่นหกพัน นะครับหนึ่งลูกลูกใช้งานได้ประมาณถ้านับเป็นชั่วโมงเขาก็ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ชั่วโมง นะครับรอบพิมพ์อยู่ที่ประมาณไม่เกินหนึ่งแสน หนึ่งแสนรอบพิมพ์ปุ๊บปุ๊บก็ก็คือแสนครั้งไทย หนึ่งหมื่นหกพัน บาทอันนี้สำหรับเครื่องที่ที่คุณภาพดีถ้าถ้าเครื่องที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยตัว fusing ก็ไม่แพง ตกหลักพันนะเช่นเครื่องถ่ายเอกสารที่เราไปถ่ายกันแผ่นละสามสิบกว่าสตางค์เนี่ยพวกนี้ fusing ไม่ค่อยดี มันก็จะอัดแน่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเราเราจึงเห็นว่าบางที เราไปถ่ายเอกสารเนี่ย บางร้านนะครับถ่ายมา เราใช้ได้นานนะครับบางร้านเราใช้ได้แป๊บเดียวก็ก็ ก็หลุดแล้วนะครับใช้ไม่ได้ ครับ จาก fusing นะครับมันก็จะไปที่ พอมันเกิดกระดาษนี่หลุดไปแล้วกระดาษนี่เข้าไปฐานแล้วนะครับ ตัวตัว photoconductor มันจะวิ่งไปที่ตัวทำความสะอาด นะทีนี้เขาจะต้องลบ นะครับทำความสะอาด เศษหมึก ผงของ หมึกหรือว่าตัว ประจุเนี่ยเขาจะต้องไปทำการทำความสะอาดนะครับแล้วก็ erasing ก็คือลบ นะครับลบประจุนี้ออกไปด้วยเพื่อให้ตรงผิวของ photoconductor เนี่ยสะอาดพร้อมที่จะชาร์จใหม่ อันนี้คือหนึ่งวงรอบ นะครับนี่คือหนึ่งวงรอบของ ของการเกิดภาพ ทีนี้ถ้าเป็นสีเดียวก็วิ่งรอบเดียวถูกไหมครับ ถ้าเป็นงานพิมพ์สีเครื่องพิมพ์สี ดำแบบนี้ก็จะมีสี่ห้าสี่ห้าสี่สี่ตัว นะครับ หรือตัวตัวที่เกิด develop เนี่ยมีสี่ตัว จะเข้าจะเห็นว่าทั้งหมดนะครับ ก็จะคือมี ขั้นตอนในการเกิดภาพก็จะมีเนี่ยถ้าในสไลด์อันนี้ก็คือหกขั้นตอนแต่ว่ามันยังไม่มีขั้นตอน ลบ ที่เป็น erasing นะครับ ก็คือชาร์จนะครับฉายแสงเพื่อให้เพื่อให้ ประจุในนี้ สามารถสร้าง image ได้นะครับ เสร็จแล้ว develop ก็คือใส่ ตัว อีกประจุหนึ่งเข้าไปนะครับ เมื่อผ่านมาก็ transfer ลงตัวหมึกนะครับ ตัวประจุตัวหมึกลงไปในบนกระดาษนะครับ เสร็จแล้ว fusing ก็คือ กดทับให้มันแน่น ผนึกให้มันแน่นนะครับ กระดาษก็ออกมาได้ได้ได้ภาพที่เราต้องการแล้ว ส่วน photo conductor ก็ จะทำความสะอาดนะครับ ลบประจุ ที่อยู่บน photo conductor นะครับ แล้วก็กลับไปชาร์จใหม่ อันนี้คือกระบวนการเกิดภาพบนเครื่องพิมพ์แบบ Electrophotography นะครับ